ไม้อะชอบไม้อะชอบไม้อะชอบไม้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 หำลิงหำต้นหำอะไรก็มีนะคะ สารพัดเขือนะคะเขือเขือเขือค่ะ มักแหล่มักไล่มัก ป้อมมักเหย้ามัก ขอรอเคเลมักแค่แลขอรอผลงานวันนี้ ชอบไหมก็ชอบไหมก็ชอบไปไหนก็เอาไปซุปเรือไปแกงหรือกินดิบกินสดๆก็อร่อย อร่อยอร่อยอร่อยคนละแบบค่ะแซ่บแซ่บแซ่บมากนะพี่น้อง มักบอค่ะ มักบอค่ะมักบอ มักบอค่ะมักบอปลูกเองกินเองปลอดสารค่ะเออจ้า พี่น้องพี่น้องพี่ป้าน้าอาเจ้าดูสิว่ามันคืออะไรดูสิว่าป้า ว่ามันทุ่มหนูพี่น้องเดี๋ยวนี้อากาศมันละเปลี่ยนแปลงพี่น้องจ้าคำไว้อันนั้นไว้เอา เปลี่ยนร่างแล้วแล้วแปลงร่างแล้ว <laughs> แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้วอ้าวแปลงใบ แปลงร่างโอ้ยหนอโทรศัพท์ก็ได้จะแม่นเนาะเออ เออ จะว่ามันยังหันเอา เอาจะว่ามันยังหันเอา เอา จะว่ามันยังหันเอา เอา สันนิษฐานเอาเด้อจ้า ดูมาดูมาดู ดูมาดูมาดูมาดูนำกันสันละลัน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 ลา
ใช่อ่ะ
อ๋อ
<laughs>
ไอ้แจ้งนี่เรื่องของเกตาอ่ะ
ของของเต้เตา 事业在中呗。
อืมบรรยาก อืมว่าค่อยว่าที่ขี่เจ้าเคยว่า
几千万人
งามว่าพี่น้อง
我寄到还袂够，啊，去用彼个
อัน
空气啊，上来送。
บรรยากาศสวยๆงามงามพี่น้อง ผักปังก็งามพี่น้องผักปังกำลังเท่ายอดพี่น้องจ้าฟ้าก็งามค่ะฟ้าก็สวยผักก็สวยค่ะแต่หญ้าเป็นแห้งสวยพี่น้องจ้าตื้อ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  เมืองฟ้าบ้านข่อยงามงามพี่น้องฟ้าบ้านข่อยงามงามพี่น้องตอนแรงอยู่สวนด้วยก็ งาม รูปยังนี่เอาจะว่านี่เอาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่เอาเอา เอามาเอาเบิ่งเอาเอา เอา จะกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องกลับบ้านแล้วค่ะฟ้าธรรมงามเถอะฟ้า ฟ้างามอีหลีพี่น้อง ฟ้างามอีหลีบ่แม่นงามเด่นๆงามอีหลีอีหลอ เฮ้ยเถอะอันนี้แม่ จินตนาการเอาเด้องามค่ะงามแน่งามแท้งามว่า อ่า